หล่าคำแพงเอ้ย แม่นเจ้าได้พูดสิ้นสันตอนคันนาหนา แม่นเจ้าได้โตปลาส่วนนานุ่มอ้วน เจ้าอย่าลืมสู้ส่วนแซงเฮาบ้านเกิดเก่าเด้อหล่าเด้อ บัดหาข้าวคนเล่ายังสิได้ตาวหาเด้ สาบ่มีห้องน้ำ น้ำบ่แล่นลงขัง ปลาบ่ลอยลงวัง สิท้าวตายยามแล้ง คันแปนใจนางแห้ง หนองนาบ่มีสุม ลืมฮอดซุ้มฮอดเสื้อ อยู่เวียงแก้วกะบ่งามดอกหล่าเอ้ย อ้ายขอถามแน่หล่า งามสง่าอยู่นำเขา แต่หากลืมแซงเฮาดอกกระเดาแคมบ้าน สำเนียงนางจาต้าน คำขานสูงส่ง ใจยังคงแม่นแท้ คนด้าวป่าดอนบ่น้อ บัดหาใจหุ่มฮ้อน หวนคิดคะนึงหาแน่เด้อ อย่าสู่ลืมเซานาผู้ขี่ควายค้อนกา บัดว่าใจนางล้ากายาเหน็ดเหนื่อย อย่าสู่ลืมอ้ายเอื้อยกลางด้าวเดินดงพะนางเอ้ย เอากราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เบิดเปิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮากะมาพบพ้อกันคือเก่า หลังจากที่ปู่นาคบ่ได้จัดรายการไปหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้จุดธูป เพราะว่าเป็นหยัง ติดภารกิจไปทางบ้านเกิดเมืองนอนซะแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยัง เมื่อวานนี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาอาบน้ำหมอกน้ำมนต์แหน่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ มื้อนี้ก็มาตามต่อพี่น้อง มาตามต่อ ตามต่อหยัง ตามต่อเลขปู่ดำเด้อพี่น้องเด้อ วัดป่าภูตะวันล่ะ ตามเลขของปู่ดำ วัดป่าภูตะวัน บ้านกกเกี้ยง ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเลขปู่ดำเพิ่นก็เข้ามาตลอดพี่น้อง ผู้ใดก็ถามหา ผู้ใดก็ถามหาว่า อีพ่อเอ้ย เอาเลขปู่ดำมาให้เบิ่งแหน่เด้อ ลงให้แหน่ เพิ่นว่าเนาะ ตอนนี้ปู่ดำก็กำลังเฮ็ดศาลาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดศาลา เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อยู่ ก็ได้เงินนำจตุปัจจัยจากพี่น้องป้องปาย ผู้ที่เพิ่นถืกเลขถืกเบอร์นำแหน่ หรือผู้ที่มีใจศรัทธา ใจสะอาดอยากร่วมทำบุญเนาะ ขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างโบสถ์สร้างสิม สร้างศาลาการเปรียญ ไว้ให้พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นอยู่เพิ่นพักเพิ่นเซาตลอดถึงเฮานี่ละ เวลาไปวัดไปวาหาฝนตกฝนฮำ เฮาก็พอได้ส้นฮ่มส้นเงาเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งปู่ดำเพิ่นก็พาลูกพาหลานเฮ็ด ลงมือเฮ็ดเอง ปู่ดำลงมือพาลูกพาหลานเฮ็ดเอง เพิ่นว่าอีพ่อต้องพาเขาเฮ็ดเขาทำ ก็บ่ซั่นบ่ได้ดอก สิอาศัยแต่เขาเจ้าบ่ได้ ลูกก็พาเขาเจ้าเฮ็ดเนี่ยนะ พี่ ตอนนี้ก็พาไม้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ไม้ได้ไหลมา ลูกเต้าหลานนั่นละ เพิ่นพากันไปหาเอาไม้มา ไปหาซื้อไม้มาแหน่ ซื้อนั่นซื้อนี่มาแหน่ พี่น้องป้องปายผ่านไปทั้งบ้านกกเกี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ก็อย่าลืมแวะไปกราบนมัสการปู่ดำคาเวสโก วัดป่านั่นนี่เพิ่นนั่งเพิ่นเมื่อย <laughs> ส่งภาพไม่พอ พ่อก็เลยเอาลงจอให้ นั่งเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่เป็นตาน่าเกลียดดอกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นนั่งเฮ็ดงาน ปู่นาคก็พิจารณาเบิ่งแล้วว่าบ่เป็นตาน่าเกลียด เพราะเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขเฮา เพิ่นเขียนปริศนาให้ แล้วเพิ่นก็บ่ได้บอกกับปากเพิ่น ปู่นาคเป็นผู้ถ่ายทอดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยหลายว่าซั่นว่าผ่าไม้พี่น้อง ผ่าไม้กำลังเฮ็ดแป้น สงสัยสิเฮ็ดแป้นไปแอ้มนั่นแหละ ก็ผ่านไปผ่านมาก็ทั้งวัดป่าพุทธวันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวทั้งพระอาจารย์ดำคาเวสโกเพิ่นได้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็พอมีจตุปัจจัยอยู่ทางวังสะพุงหรือพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลก็ไปกราบสักการะบูชาได้เด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งวัดเพิ่นก็สิอยู่เทิงภู สมวัดป่าภูตะวันพี่น้อง เดี๋ยวลงมาก็สิเห็นกีตะวันจังซี่ละ ยามตะวันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตามต่อเลขของเพิ่น เลขของเพิ่นก็เข้ามาตลอดพี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายก็ว่าอีพ่อไปตามต่อเลขหลวงปู่ดำให้เด้อ ว่าซั่นว่า ปู่นาคก็เดี๋ยวพอมีเวลาพอเกี่ยวกับพอดี เพิ่นส่งรูปมาให้เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ในจักหน่อย น้ำปลาร้าตราแซ่บโพด น้ำปลาร้าตราแซ่บโพดพี่น้อง ใส่ส้มตำใส่ยำก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งปู่นาคก็เอามาขายซอยลูกเต้าละหลาน ปู่นาคมหาลาภเด้อพี่น้องเด้อ ขวดหนึ่ง 40 บาทพี่น้อง ราคาส่งก็คุยกับปู่นาคต่างหาก ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อทางเฟซบุ๊กปู่นาคมหาลาภ หรือเฟซบุ๊กเทพชยา หรือเข้าทางยูทูบนี่แหละพี่น้อง 0885729362 0885729362 เป็นเบอร์โทร เป็นไอดีไลน์นำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดแอดไลน์เข้าไปก็จะได้เห็นตัวเลขทางด้านช่องต่างๆ หรือว่าช่องของปู่นาคก่อนหมู่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องต้อนป้าต้อนลุงไว้นะ ใส่ส้มตำใส่ยำก็อร่อย ปู่นาคก็ต้องขอกราบสาธุ สาธุ อีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงทั้งหลาย ที่บ่ป๋าบ่หะบ่ละบ่ไล่ ยังคงให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับปู่นาคมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ โดยการกดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดติดตามเด้อ ตอนนี้ช่องของปู่นาคก็กำลังใหญ่ก้าหน้าบาน กำลังใหญ่ก้าหน้าบาน คอยคืบคลานไปถึงขนาดนะ ใกล้สิฮอด 200,000 ซับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ 20,000 ซับ โอ้ย คันฮอด 200,000 ซับคือสิโพด โอ้ย ฮอด 200,000 ซับไวๆ เด้อ อีพ่อเอ้ย ใกล้สิฮอด 20,000 ซับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็บ่ค่อยได้ไปไส ก็เลยบ่ได้ไปไสนำหมู่ ซุมื้อนี้ก็มานั่งจัดรายการอยู่แต่บ้านเจ้าของนี่แหละ ก็สิไปหั้นมานี่แหน่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าวันที่ 30 นี่ก็สิไปทางคำชะโนด สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปกราบอีพ่อขอพรอีพ่อเพิ่นทางคำชะโนด วันที่ 30 สิเดินทางไป เอฟซีท่านไหนก็ไปพ้อกันกับปู่นาคได้เด้อ อยู่ทางพุ้นละ อีพ่อเฮาคำชะโนดเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่แหน่ ลอตเตอรี่ของปู่นาค แต่ว่ามื้อนี้ปู่นาคบ่ได้เว้าเรื่องเลขปู่นาค <laughs> เว้าเรื่องเลขปู่ดำพี่น้อง เว้าเรื่องเลขปู่ดำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสิแม่นนั่งออกเหล็กและภาพเก่าๆนั่นล่ะ ปู่นาคก็มาเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นกำลังนั่งผ่าไม้อยู่ อันนี้ก็สิเฮ็ดประตูหม่องนี้ละ เบิ่งทรงออกเหล็กใส่หม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งภาพไปนำ จินตนาการไปพร้อมพี่น้อง นี่ล่ะทางเข้าวัดเพิ่นก็ได้ คันเวลาฝนตกอีพ่อเอ้ยลำบาก อาจรถลาผาทางเข้าไปมาก็ยาก อยากได้จตุปัจจัยนำพี่นำน้องนำป้าลุง ผู้ที่เพิ่นถืกเลขเพิ่นก็โอนไปให้พี่น้อง เพิ่นได้มาเพิ่นก็ไปหาเฮ็ด เฮ็ดอยู่บ่เซาดอก บ่ได้เซาจักเทื่อ พ่อว่าลงมาเล่นนำพ่อแหน่ ก็บ่ได้มาจักเทื่อ คาเฮ็ดงานพี่น้อง คันไปแล้วก็บ่มีผู้ใดพาเฮ็ด อีพ่อเอ้ย คันลูกเต้าบ่เฮ็ดเอาเอง โอ้ย จะแม่นขยันหลาย พระน้อยพระหนุ่มพี่น้อง ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิบวชได้ฮอดปานนี้ ก็ถือว่าเพิ่นมีบุญบวชเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีบุญบวช มีบุญญาวาสนาหลายกว่าปู่นาคอีก ปู่นาคมีโอกาสได้บวชพี่น้อง บ่ได้บวชก็สิอาศัยนุ่งขาวห่มขาวนี่ละ เอาไปตามบ้านตามเมืองเฮานี่ละ อยู่นำบ้านนำเมืองเฮา อยู่นำลูกนำเต้าหม่อแม่นี่ละ อันนี้คือภาพวิววัดป่าภูตะวันเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคบ่มีแนวเฮ็ดก็เอาภาพมาให้คั่นละ คั่นเวลา คั่นเวลาไว้ให้ซ้ำซ่าให้มันฮอด 10 นาทีพี่น้อง อันนี้คือเลขเด้อ ลงจอแล้วพี่น้อง เลขปู่ดำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 พี่น้องพิจารณาเอา พี่น้องเห็นเลขตัวใดอยู่ในหั้น ก็ไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปพิจารณาเอาเบิ่งว่ามันแม่นบ่เนี่ย ซึ่งเลขปู่ดำเพิ่นสิเข้าอยู่ในวงกลมมันตลอดพี่น้อง เข้าอยู่ในวงกลมมันตลอด วงกลมตัวใหญ่เด้ ส่วนมากสิเป็นวงกลมตัวใหญ่นี่แหละ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นตัวใด ให้พี่น้องพิจารณา ที่ปู่นาคเห็นอยู่นี่ก็เด้อ วงกลมนี่คือเลข 8 เลข 3 เลข 4 พี่น้อง เบิ่งอีกจังหนึ่ง เลข 4 นี่ก็คือเลข 9 อันนี้ก็พี่น้องไปเดาเอาเอง ส่วนอยู่ในวงกลมแล้วพี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวปู่นาคสิเบิ่งยังช่วงท้ายอีก ปู่นาคสิเบิ่งยังช่วงท้ายเด้อพี่น้องเด้อ วังกี้นี่คือเลขของปู่ดำ วัดป่าภูตะวัน บ้านกกเกี้ยง ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดไปมาหาช่วงนั้นปู่นาคบ่มีเบอร์โทรเพิ่น มีแต่ว่าปู่นาคบ่ได้เอาลงจอให้ เพราะว่าเพิ่นว่าอย่าเอาลงเด้อพ่อเด้อ ขี้คร้านรับสาย ให้เพิ่นไปหาลูกหาเต้าเองโลด เพิ่นว่าเนาะ นิสัยของปู่ดำมันจะเป็นจั่งซั้น คร้านรับสาย บ่มันคร้านดอก เพราะว่าภารกิจเพิ่นหลาย ทั้งเฮ็ดงานเฮ็ดการ ก็สิมารับกันพี่น้องป้องปาย คืออยากไปหาเพิ่นก็ไปทางใดแล้ว วัดป่าภูตะวัน บ้านกกเกี้ยง ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเลขเด้อพี่น้องเด้อ คือเลขอยู่ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 มี 8 มี 3 มี 4 วงกลมก็สิมี 07 05 06 แล้วก็ 57 พี่น้อง พี่น้องไปพิจารณาเอา 09 05 06 05 06 07 แล้วก็เลข 57 นะวงกลม แต่ว่าส่วนมากแล้วสิออกอยู่วงกลมใหญ่พี่ เลขเพิ่นพี่น้อง สิออกอยู่วงกลมใหญ่เด้อ มี 8 มี 3 มี 4 เบิ่งอย่างหนึ่ง 4 ก็คือเลข 9 ก็ให้พี่น้องป้องปายไปพิจารณาเอา ยำให้แหลกแตกให้ขี้ ให้จำไว้ว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งใดๆ ทั้งสิ้นพี่น้อง สนับสนุนให้พี่น้องเฮาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปเด้อพี่น้องเด้อ โดยการซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ ปู่นาคก็สิไปหาซื้อไว้อยู่ดอก แต่ว่าปู่นาคก็สิไปหาซื้อแต่เลขที่ปู่นาคมักนั่นล่ะ ตัวใดที่ปู่นาคนะ ปู่นาคก็บ่ค่อยได้สนใจ ซื้อไว้งวดละใบสองใบสามใบพี่น้อง เคยซื้อหลายๆ มันบ่ถืกกันนะพี่น้อง ก็เลยคิดเสียดายเงินเนาะ ก็เลยคิดเสียดายเงินพี่น้อง มันหยังเนี่ย ปู่นาคเอาภาพอีหยังมาใส่เนี่ย 1 ตุลาคม 65 พุ้นตัวเนี่ย ปู่นาคก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ กราบขอบพระคุณน้อง คุณป้าคุณลุงทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมเด้อ หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ปู่นาครางวัลน้อยๆ พี่น้อง โดยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อพี่น้องป้องปายของเฮาสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ ปู่นาคก็สิไปคือไปเสาะไปหาอาจารย์ใหม่ๆ มาแหน่ มาให้พี่ให้น้องได้ลงจอกันเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นกันแล้วก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเอา ว่าสมควรสิมักบ่เนี่ย คันมักก็จัด คันขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้เป็นวิทยาทาน เป็นแนวทาง คือปู่ดำเหมือนกัน เพิ่นก็เขียนไว้จังซี่ละ พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา 1 ธันวาคม 65 เนาะพี่น้องเนาะ เลข 8 เลข 3 เลข 4 เลข 05 06 07 แล้วก็เลข 57 อยู่เนี่ยเนาะ เอา สุดท้ายแล้วปู่นาคก็ขอให้พี่น้องให้ป้าลุงเฮา มีความสุขความเจริญ ถูกหวยรวยเงินทอง ทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยๆ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สำหรับคลิปนี้ปู่นาคขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ